CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าสิบห้าจากครั้งก่อนนะครับที่ขงเบ้งได้วางอุบายไว้ต่างๆนานาและใน อี พี นี้มาร่วมลุ้นกันต่อนะครับว่าเล่าปี่จะได้แต่งงานกับนางซุนฮูหยินหรือไม่ ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนอุบายขงเบ้งเล่าปี่ได้ฮูหยินภาคต่อ ครั้นถึงกำหนดวันดีขงเบ้งก็จัดเรือรบสิบลำทหารห้าร้อยนายให้เล่าปี่จูล่งซุนเขียนยกไปเมืองลำซีครั้นเรือรบถึงท่าเมืองลำซีแล้วจูล่งก็ฉีกหนังสือฉบับที่หนึ่งออกอ่านดูเป็นใจความว่าให้ทหารทั้งปวงแต่งตัวจนโอโถงไปเที่ยวซื้อของในเมืองลำซีถ้าชาวเมืองจะมาถามว่ามาธุระสิ่งใดก็ให้บอกว่าเล่าปี่จะมาแต่งงานกับน้องสาวซุนกวนให้ชาวเมืองจงรู้กันทั่วแล้วให้เล่าปี่แต่งสิ่งของเข้าไปคำนับเกี่ยวก๊กโลซึ่งเป็นบิดาภรรยาซุนเซ็กแลจิวยี่ จูล่งแจ้งในหนังสือแล้วก็ทำตามข้อความของขงเบ้งในหนังสือ ขนาดนั้นซุนกวนรู้ว่าเล่าปี่มาถึงก็ยินดีจึงให้ลีห้อมเชิญเล่าปี่ไปอยู่ที่ตึกรับแขกฝ่ายเกียวก๊กโลครั้นแจ้งเนื้อความแล้วจึงไปหานางงอกกไทแล้วว่า ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านจะยกบุตรหญิงให้เป็นภรรยาเล่าปี่ชาวเมืองทั้งปวงก็รู้ทั่วกันบัดนี้เล่าปี่มาถึงเมืองแล้วท่านยังจะพรางไปถึงไหนเล่า นางงอกกไทได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงให้คนใช้ไปสืบเนื้อความดูก็ได้ทราบว่าคำกล่าวของเกียวก๊กโลเป็นความจริง นางงอกกไทจึงให้เชิญซุนกวนมาพบแล้วนางก็ตีอกร้องไห้กล่าวว่าตัวเราก็เป็นมารดาเลี้ยงของเจ้าก็เหมือนมารดาแท้ๆของเจ้าเจ้าคิดอ่านจะเอาบุตรหญิงของเราไปให้แก่เล่าปี่จนนัดการงานกันพาเล่าปี่มาถึงเมืองแล้วเหตุใดจึงไม่ปรึกษาเราซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงถามว่าผู้ใดมาบอกมารดา นางงอกกไทจึงว่าราษฎรชาวเมืองลำซีรู้กันทั่วแล้วเจ้ากลับมาพรางเราอีกเล่าเกียวก๊กโลซึ่งอยู่ด้วยในที่นั้นก็กล่าวขึ้นบ้างว่า เนื้อความอันนี้ข้าพเจ้ารู้มาหลายวันแล้วก็มีความยินดีด้วยจึงมาถามข่าวท่าน ฝ่ายซุนกวนเห็นมารดาขัดเคืองนักจึงเล่าอุบายทั้งหมดของจิวยี่ให้นางงอกกไทฟัง นางงอกกไทได้ฟังดังนั้นก็โกรธด่าว่าจิวยี่ไม่ได้ขาดปากเกียวก๊กโลจึงว่าแก่นางงอกกไทว่าการก็เป็นถึงเพียงนี้จนราษฎรรู้ทั่วกันแล้วเล่าปี่ก็เป็นคนมีสติปัญญาและเป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าเฮียนเต้เอาเป็นเขยเถิดจะได้พ้นความละอายซึ่งคนทั้งปวงจะคอรหา นางงอกกไทจึงกล่าวว่า อันเล่าปี่นี้เรายังไม่รู้จักเวลาพรุ่งนี้ให้ไปเชิญเล่าปี่ไปณวัดกำลอเราจะดูให้รู้จักก่อนแม้ชอบใจเราก็จะยกบุตรสาวให้แต่ถ้าไม่ชอบใจเราซุนกวนจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ใจเจ้าเถิดซุนกวนก็รับคำนางงอกกไทแล้วลามาที่อยู่ซุนกวนก็เรียกลีฮอมมาสั่งว่าเวลาพรุ่งนี้ให้ไปเชิญเล่าปี่ไปกินโต๊ะณวัดกำลอมารดาเราจะดูตัวแม้ไม่ชอบใจก็อนุญาตว่าตามเราจะทำเถิดลีห้อมจึงว่าถ้าดังนั้นขอให้ท่านสั่งให้แกหัวคุมทหารสามร้อยไปซุ่มอยู่สองข้างทางวัดกำลอถ้ามารดาท่านไม่ชอบใจแล้วก็สั่งให้ทหารจับตัวเล่าปี่ไว้การซึ่งเราคิดก็จะสำเร็จโดยง่าย ซุนกวนก็เห็นชอบด้วยจึงเรียกแกหัวมาสั่งให้ทำการไปตามนั้นฝ่ายเดียวก๊กโลพานางงอกกไทยกลับมาที่อยู่แล้วให้คนใช้ไปบอกเล่าปี่ว่า เวลาพรุ่งนี้นางงอกกไทยจะใคร่ดูตัวสั่งให้เชิญท่านไปกินโต๊ะณวัดกำลอเล่าปี่ก็รับคำเชิญนั้น ครั้นเวลาเช้าเล่าปี่ก็ไปที่วัดกำลอโดยที่จูล่งแต่งตัวใส่เกราะรัดกุมติดตามไปด้วยพร้อมกับทหารอีกห้าร้อยนาย เมื่อถึงวัดกำลอแล้วซุนกวนก็ออกมารับเล่าปี่คำนับกันแล้วซุนกวนก็พาเล่าปี่ไปคำนับนางงอกกไทนางงอกกไทเห็นเล่าปี่มาถึงก็มีความยินดีเชิญให้กินโต๊ะแล้วจึงว่าแก่เดียวกกโลว่า เล่าปี่รูปร่างจริตกิริยาก็สมควรเป็นเขยเราอยู่แล้ว ขณะนั้นจูล่งก็มากระซิบบอกเล่าปี่ว่า ข้าพเจ้าเห็นทหารประมาณสามร้อยนายถืออาวุธซุ่มอยู่ให้ท่านคิดอ่านแก้ไขจงดี ฝ่ายนางงอกกไทเห็นจูล่งมากระซิบบอกความกับเล่าปี่เช่นนี้จึงถามเล่าปี่ว่าจูล่งบอกเนื้อความอันใด เล่าปี่ก็ร้องไห้พลางคำนับแล้วก็บอกเนื้อความตามจูล่งว่าให้นางงอกกไทฟังนางงอกกไทได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่าแก่ซุนกวนว่า เล่าปี่เป็นบุตรเขยของเราเหตุใดตัวจึงแต่งทหารมาซุ่มไว้จะทำร้ายเล่าปี่หรือ แล้วนางงอกกไทก็ขับทหารทั้งปวงซึ่งซุ่มอยู่ให้หนีไปสิ้น เมื่อกินโต๊ะเสร็จแล้วต่างคนก็กลับไปที่อยู่ ครั้นวันดีได้ฤกษ์แล้วนางงอกกไทก็จัดแจงโต๊ะเลี้ยงขุนนางทั้งปวงแต่งงานเล่าปี่กับนางซุนฮูหยินตามประเพณี เมื่อเล่าปี่ได้อยู่กับนางซุนฮูหยินแล้วก็จัดแจงข้าวของเงินทองทั้งปวงให้หญิงคนใช้ทั้งปวงเป็นอันมากด้วยหวังจะผูกน้ำใจแล้วก็ให้ซุนเขียนเอาเนื้อความทั้งปวงไปบอกขงเบ้งณเมืองเกงจิ๋ว ฝ่ายซุนกวนจึงเขียนหนังสือบอกเหตุทั้งปวงทุกประการให้ทหารเอาไปให้จิวยี่ณเมืองชะสองกุน จิวยี่แจ้งในหนังสือดังนั้นก็เสียน้ำใจวิตกนัก จึงคิดกลอุบายได้อย่างหนึ่งแล้วเขียนหนังสือลับเป็นใจความว่าขอให้ท่านประโลมเอาใจเล่าปี่ไว้ให้หลงอยู่ในเมืองตองง้อจะได้ลืมขงเบ้งกวนอูเตียวหุยเราจึงคิดอ่านไปตีเมืองเกงจิ๋วก็จะสำเร็จได้โดยง่ายให้ท่านพิเคราะห์ดูจงควรเถิด แล้วจิวยี่ก็ให้ทหารถือไปให้ซุนกวนณเมืองลำซีซุนกวนแจ้งในหนังสือนั้นแล้วจึงให้ก่อตึกขุดสระสร้างสวนสำเร็จแล้วก็เชิญให้เล่าปี่กับนางซุนฮูหยินมาอยู่ให้ค่าหญิงชายกับเงินทองเป็นอันมากแล้วจัดหญิงรูปงามสิบคนให้ขับบำเรอเล่าปี่ทุกวันนางงอกกไทยเห็นซุนกวนรักใคร่เล่าปี่ดังนั้นก็มิได้ล่วงรู้ในกลอุบายจึงมีความยินดีนัก ขณะนั้นเล่าปี่ได้สมบัติพระสถานเป็นอันมากก็ระเริงหลงไปมิได้คิดที่จะกลับเมืองเกงจิ๋วฝ่ายจูล่งก็พาทหารห้าร้อยไปฝึกหัดอาวุธอยู่ทุกวันมิได้ขาดทำเช่นนี้อยู่ช้านานจนย่างเข้าปีใหม่ จูล่งจึงฉีกหนังสือฉบับที่สองของขงเบ้งออกดูเป็นใจความว่า แม้เล่าปี่หลงด้วยกลซุนกวนและมีอาลัยด้วยนางซุนฮูหยินไม่คิดอ่านจะกลับเมืองก็ให้จูล่งลวงเล่าปี่ว่าโจโฉยกทัพมาตีเมืองเกงจิ๋วขงเบ้งให้กวนอูเตียวหุยออกรบต้านทานเป็นสามารถถ้าเห็นว่าเล่าปี่ยังมีอาลัยด้วยภรรยาอยู่ก็ให้เล่าปี่บอกเนื้อความซึ่งจิวยี่กับซุนกวนทำกลอุบายให้นางซุนฮูหยินฟังถ้านางซุนฮูหยินเป็นคนมีน้ำใจสัตย์ซื่อก็จะมาด้วยเล่าปี่เป็นมั่นคง จูล่งแจ้งในหนังสือดังนั้นแล้วก็รีบเข้าไปหาเล่าปี่แล้วบอกเนื้อความตามหนังสือขงเบ้ง เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นจึงว่า ท่านกลับไปก่อนเถิดเราจะตรึกตรองก่อน จูล่งก็คำนับลาเล่าปี่ไปที่อยู่เล่าปี่กลับเข้ามาก็แกล้งทำเป็นร้องไห้หวังจะให้ภรรยาถามนางซุนฮูหยินจึงถามว่าท่านเป็นทุกข์สิ่งใดจึงร้องไห้ เล่าปี่จึงแกล้งบอกว่าข้าคิดวิตกถึงบิดามารดาเมื่อชีวิตยังอยู่ก็ยังมิได้แทนคุณครั้นหาบุญไม่แล้วก็มิได้บูชาเหมือนมิได้มีกตัญญูด้วยเหตุนี้จึงไม่มีความสบาย นางซุนฮูหยินจึงว่าท่านอย่าลวงข้าพเจ้าเลยเนื้อความซึ่งจูล่งบอกท่านนั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินแล้วท่านจะใคร่กลับไปเมืองเกงจิ๋วโดยเร็วเหตุใดจึงมาบอกแก่ข้าพเจ้าดังนี้เล่าข้าพเจ้าจะไปลามารดาว่าถึงปีใหม่ท่านจะไปเซ่นบิดามารดาณชายทะเลข้าพเจ้าจะลาไปด้วยแม้มารดาอนุญาตแล้วเราจึงพากันหนีไป อย่าให้ซุนกวนท่านรู้ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีแล้วสั่งให้จูล่งคุมทหารทั้งปวงออกไปคอยอยู่ที่ทางหลวงนอกเมือง จูล่งก็รับคำแล้วก็ลาออกไปจัดแจงทำการตามที่เล่าปี่สั่ง เล่าปี่กับนางซุนฮูหยินก็ทำทีไปลานางงอก๊กไทตามแผนการที่คิดกันไว้ แล้วเล่าปี่ก็ขึ้นม้าให้นางซุนฮูหยินขึ้นขับรถกับหญิงคนใช้ซึ่งสนิทออกจากเมืองลำซีไปตามทางที่กำหนดให้จูล่งไปรออยู่ก่อน ครั้นจูล่งเห็นว่าเล่าปี่กับนางซุนฮูหยินเดินทางมาถึงก็มีความยินดีแล้วก็คุมทหารทั้งปวงป้องกันรักษาไป ในขณะที่เล่าปี่กับนางซุนฮูหยินหลบหนีมานี้จิวยี่ก็ได้รู้ความทั้งหมดจึงให้ชีเซ้งกับเตงฮองคุมทหารสามพันนายไปสกัดอยู่เล่าปี่เห็นทหารสกัดหน้าอยู่เช่นนั้นก็ตกใจ จึงปรึกษากับจูล่งจูล่งจึงว่าท่านอย่าวิตกเลยเมื่อเราจะมานั้นขงเบ้งให้หนังสือมาสามฉบับได้ดูสองฉบับแล้วก็ทำการตลอดมาถึงเพียงนี้ยังหนังสือฉบับที่สามนี้ขงเบ้งสั่งมาว่าแม้ถึงที่อับจนจึงให้ฉีกออกดูบัดนี้ถึงที่อับจนแล้วจำเราจะดูหนังสือขงเบ้งก่อนจะคิดทำการต่อไป แล้วจูล่งจึงฉีกหนังสือฉบับสามออกให้เล่าปี่ดูเล่าปี่แจ้งในหนังสือแล้วจึงกลับไปบอกนางซุนฮูหยินตามในหนังสือขงเบ้งนั้นว่าเดิมซุนกวนกับจิวยี่คิดกลอุบายว่าจะยกเจ้าให้เป็นภรรยาข้าหวังจะลวงให้ข้ามาณเมืองลำซีแล้วจะจับตัวจำไว้แม้ได้เมืองเกงจิ๋วคืนแล้วก็จะฆ่าเราเสียใช่จะยกเจ้าให้โดยจริงนั้นหาไม่ได้เอาชื่อเจ้าเป็นเหยื่อไปล่อมา นางซุนฮูหยินได้ฟังดังนั้นก็คิดน้อยใจซุนกวนจึงว่าซุนกวนทำทั้งนี้มิได้อาลัยที่จะเป็นพี่น้องกันสืบไปการครั้งนี้ข้าพเจ้าจะคิดอ่านแก้ไขให้พ้นอันตรายจงได้ นางซุนฮูหยินจึงให้คนใช้ม้วนมูลี่ขึ้นแล้วก็รีบขับรถไป เห็นชีเซ้งกับเตงฮองสกัดทางอยู่ นางซุนฮูหยินจึงร้องว่าตัวทำการทั้งนี้จะทำร้ายเราหรือ ชีเซ้งเตงฮองตกใจจึงลงจากม้าวางอาวุธเสียเข้าไปคำนับนางซุนฮูหยินตรงหน้ารถแล้วว่าข้าพเจ้าจะคิดอ่านทำอันตรายท่านนั้นหาไม่ได้จิวยี่ให้ข้าพเจ้าคุมทหารมาคอยจับเล่าปี่ นางซุนฮูหยินได้ฟังดังนั้นก็โกรธด่าจิวยี่ว่าอ้ายผู้ร้ายมิได้มีกตัญญูท่านเห็นว่าจิวยี่มีอาญาสิทธิ์ฆ่าท่านได้ตัวจึงทำตามแต่เรานี้จะมาฆ่าท่านไม่ได้ฉะนั้นหรือจึงบังอาจมาทำการทั้งนี้ จากนั้นนางซุนฮูหยินก็ด่าจิวยี่เป็นอันมากแล้วก็เร่งขับรถไปเล่าปี่แลจูลงก็คุมทหารตามไป เมื่อเล่าปี่กับนางซุนฮูหยินไปพ้นแดนเมืองชะสองกุนจนกระทั่งถึงชายทะเลตำบลเล่าลองไพ่แล้วเล่าปี่ก็พบว่าขงเบ้งคุมเรือประมาณยี่สิบลำแล่นมาตามชายทะเลเล่าปี่ก็ยินดีนักจึงพานางซุนฮูหยินกับทหารทั้งปวงรีบลงเรือและสั่งให้ทหารถอยเรือออกจากฝั่งกลับไปเมืองเกงจิ๋ว ฝ่ายจิวยี่ก็คิดแค้นใจนักทำให้ยาพิษซึ่งถูกลูกเกาทันแต่ก่อนนั้นก็กำเริบขึ้นสลบไปทหารทั้งปวงก็ช่วยแก้ไขจนฟื้นขึ้น ฝ่ายซุนกวนคิดจะยกกองทัพไปรบกับเล่าปี่ โกยงจึงว่าแก่ซุนกวนว่าเห็นโจโฉจะแต่งทหารมาสอดแนมราชการอยู่มิได้ขาดแม้ว่าท่านกับเล่าปี่ผิดใจกันแล้วก็จะแต่งทหารไปเกลี้ยกล่อมเล่าปี่เล่าปี่กลัวด้วยท่านจะไปตีก็จะเข้าด้วยโจโฉเมื่อโจโฉกับเล่าปี่ร่วมคิดเข้าทำการด้วยกันแล้วเมืองกังตังจะไม่มีความสุขขอให้ท่านแต่งหนังสือขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ให้ตั้งเล่าปี่เป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋วโจโฉเห็นว่าท่านกับเล่าปี่ชอบกันอยู่ก็จะไม่อาจยกทัพมารบเมืองเราอันหนึ่งเล่าปี่ก็จะไม่มีความแค้นท่านแล้วเราจึงคิดกลอุบายให้คนสนิทไปพูดจาล่อลวงให้เล่าปี่กับโจโฉผิดใจเราจึงยกทหารไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก็จะได้โดยง่าย ซุนกวนเห็นชอบด้วยจึงเขียนหนังสือตามคำโกหยงแนะนำและมอบหมายให้ฮัวหิมนำหนังสือไปเมืองฮูโต เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับในตอนหน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจิวยี่จะต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ